ยนะคะ จับเงินล้านนะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องเงิน5บาท เพราะมันน้อยเกินไปสำหรับที่ดิฉันจะสนใจ แต่คนเราอะค่ะ เมื่อวันหนึ่งชีวิตมันแปรผัน 5 บาทก็เอาค่ะ เพราะมันถึงที่สุดแล้ว ชีวิตของเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนเนี่ย <coughs> ไม่เหมือนกัน บางคนก็ไม่ได้สนใจเรื่องเงิน5บาท เพราะว่าเมื่อไหร่จะรวยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ถึงธุรกิจว่าเขาทำกันอย่างไร เหมือนอย่างที่ดิฉันเคยผ่านมา คือไม่ได้สนใจ ไม่สนใจจริงๆ จริงๆรู้จักธุรกิจนี้มานานแล้ว แต่ด้วยความที่เราทำงานด้านอื่นนะคะ ทำงาน10วันก็ได้แล้วค่ะ 2-3 แสน ปีหนึ่งทำทั้งหมดเกือบ30ครั้ง ดิฉันเป็น organize นะคะ ทำงานเป็น organize เป็นฟรีแลนซ์นะคะ ส่วนประวัติอย่างอื่นนะทำมาธุรกิจมามากมายค่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงดีบ้างล้มลุกบ้างแล้วแต่ก็สร้างตัวขึ้นมาได้นะคะ จนล่าสุดมาถึงวันที่ก่อนจะถึงที่ฉันจะเข้ามาที่นี่คือมีนานะคะ เดือนมีนาเป็นเดือนที่ดิฉันจำฝังใจเลย เพราะดิฉันขาดทุนจากที่ไบเทคบางนา ดิฉันรับหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับบูธที่ไปลงขาย ถ้าทุกท่านเคยไปเดินงานตลาดน้ำที่เมืองทองธานีไบเทค นั่นแหละค่ะ คืองานที่ดิฉันทำ ดิฉันจะมีลูกบูธที่อยู่ในมือประมาณ 3-40 บูธ หลายคนจะดูว่าโหดี แต่จริงๆการทำงานกับแม่ค้าด้วยกันเนี่ย มันก็มีอุปสรรคเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเขาขายไม่ดี เขาก็ไม่มีเงินจ่ายเรา ซึ่งเราก็เป็นคนใจดี ขายก่อน แล้ววันสุดท้ายค่อยจ่าย วันสุดท้ายที่เป็นความเจ็บปวดที่สุดที่ฉันจะไม่เคยลืมเลย คือวันที่ 15 มีนา ปีที่แล้ว เป็นงานสุดท้ายที่มาจากไบเทคบางนานะคะ ดิฉันจะต้องรับผิดชอบลูกบูธทั้งหมดที่จะต้องจ่ายให้กับบริษัทที่ดิฉันรับบูธเข้ามาเนี่ย เอาเป็นว่าขาดอยู่ 300,000 กว่าบาท ดิฉันก็ต้องฟักเงินส่วนตัว 300,000 กว่าบาทเคลียร์ให้กับลูกบูธ แล้วก็ขับรถกลับมาจากบางนา ไบเทคบางนากลับมาบ้าน มีเงินอยู่ 79 บาท หลายท่านจะบอกว่าหน้าตาอย่างนี้เหรอ มีเงินอยู่ 79 บาท จริงๆ มีเงินอยู่ 79 บาท เราไม่พูดถึงเงินที่เรามีเงินเก็บสิ เพราะว่าเราจะไปแตะต้องเงินตรงนั้นไม่ได้ ถูกไหม แต่กำลังจะพูดให้ฟังว่า ดิฉันเหลือเงิน 79 บาท แล้วก็กลับมา มันเป็นช่วงโควิด ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไปดีโชคดีเป็นลงได้เดือนละ 5,000 ได้มา 3 เดือน แล้วก็มีน้องคนหนึ่งก็มาชวนดิฉันให้มารู้จักกับธุรกิจนี้ ก็เลยเข้ามา ก็มาเจอ <coughs> เราก็เข้ามาฟัง ฟังเหมือนที่คุณฟังและคุณฟังเนี่ยนะคะ บังเอิญดิฉันเป็นคนที่ถ้าทำอะไรเนี่ย บอกตรงๆต้องสุดๆไปเลย ถ้าทำแล้วครึ่งๆกลางๆไม่ทำ ปีนี้ไม่ใช่อายุน้อยๆ คนอาจจะเห็นว่าดิฉันเนี่ยดูแข็งแรงนะคะ ก็ย่างเข้า 62 เดือนกรกฎาคมนี้มาฉลองวันเกิดกับเราได้ กับดิฉันได้ 62 ค่ะ แต่ที่บอกอายุนี่กำลังจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนว่า แก่แล้วจะทำทำไม ถามว่าดิฉันต้องทำไหม ดิฉันมีหลายคนก็ไม่รู้ว่าคือดิฉันก็เป็นข้าราชการแต่ว่าลาออกมาตั้งแต่อายุ ประมาณก็มี เงินบำนาญกิน ลูกก็ให้อีกก็พอตัวแต่ถามว่าเราจะอยู่บ้านทำไมเป็นอีแก่ล่ะออกมาสิคะเนี่ยอย่างวันเนี้ยก็ออกแต่งตัวสวยๆออกมาที่นี่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะกลายเป็นคนแก่คนหนึ่งซึ่ง ไม่มีความหมายหายใจลดไปวันๆหนึ่งถูกต้องไหมคะแต่ถ้าคุณออกมานี่ออกมาที่นี่ออกมาทำงานมานั่งฟังอบรมแล้วออกไปทำงานนะคะเอาละค่ะนี่คือประวัติส่วนตัวเล็กๆน้อยๆดิฉันเริ่มเข้ามาทำงานที่นี่อย่างที่บอกก็คือมาประมาณเดือนเมษา แล้วก็มาฟังฟังฟังดิฉันฟังจากท่านประธานพูดจนเข้าไปในสมองอ่ะพูดง่ายๆอ่ะขนาดว่าเปิด ไอ้ PowerPoint ที่ท่านพูดเนี่ย พูดได้หมดเลยคุณเชื่อไหม เพราะว่าอะไรเพราะเราฟัง ความเชื่อเกิดจากการได้ยินนะคะอันนี้คือสิ่งที่ท่านถูกสอนมาความเชื่อเกิดจากการได้ยินคุณได้ฟังทุกวันฟังทุกวันแล้วคุณก็เอาไปปฏิบัติไม่ได้ฟังแล้วไม่ปฏิบัตินะ ค่ะเราก็เชื่อมั่นในผู้นำของเราเราก็ลงมือกระทำลงมือปฏิบัติออกสนาม นะคะดิฉันก็ประสบความสำเร็จพอสมควรอาจจะเป็นด้วยว่าดิฉันมีคนที่ มีเพื่อนมี connection ค่อนข้างสูงนิดนึงก็คือมีเพื่อนที่จังหวัดเชียงใหม่ นะคะ มาฟังที่นี่ปุ๊บเขาก็ทำงานเลยคือนิสัยมันเหมือนกันไงมันก็เลยเคมีตรงกันก็เลยทำงานด้วยกันได้ ทุกท่านก็ต้องหา connection ที่มีเคมีตรงกับคุณถ้าคุณอยู่ใกล้กับคนขยันคุณก็จะขยันถ้าคุณอยู่ใกล้กับคนที่คิดบวกคุณก็จะคิดบวกอันนี้เป็นกฎธรรมชาตินะคะไม่ต้องอะไรคุณอยู่กับใครคุณก็จะได้สิ่งนั้นเหมือนดิฉันอยู่ใกล้ๆกับท่านประธานดิฉันก็จะมีบุคลิกลักษณะการพูดจาก็จะเหมือนท่านประธานก็ไปทุกวันละ ก็คือพูดแบบเอาจริงเอาจังและพูดได้อย่างทุกถ้อยทุกคำที่ท่านพูดนะคะคุณก๊อปปี้ไปเลยคุณปิดการขายได้แน่นอนคุณเชื่อดิฉันหลักการทำงานของดิฉันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย ดิฉันลงมือทำ นะคะแล้วก็อาศัย connection ที่มีอยู่ เพราะดิฉันไม่มีตังค์ถ้าคุณมีตังค์คุณปิดเลย20ตู้คุณขึ้นเป็นประธานดิฉันจะพูดเสมอว่าดิฉันเป็นคนไม่มีสตังค์เพราะฉะนั้นดิฉันก็ใช้วิธีขยายทีละตู้ทีละตู้ทีละตู้รอบตัวดิฉัน20คน20ชีวิตที่ดิฉันต้องดูแล จนกระทั่งวันหนึ่งดิฉันได้ขึ้นเป็นประธานฝ่ายการตลาด แล้วทุกวันนี้หน้าที่ของดิฉันมีความสุขมากๆก็คือได้ดูแลน้องๆที่อยู่ข้างล่าง อย่างน้องจุ๋มเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยอยู่ในสายงานเป็นคริสเตียนด้วยกันขยันมากเขาไปไหนเราก็ไปกับเขาไปช่วยเขา คุณไม่ต้องกลัวละค่ะการที่คุณไปช่วยเขาคุณก็ได้เขาปิดเขาก็ได้เราปิดเราก็ได้ งานที่นี่นะคะขอให้คุณ คิดบวกอย่างเดียว คุณไม่ต้องไปคิดลบเลยเดี๋ยวท่านประธานจะขึ้นมาพูดว่าขอให้คุณคิดบวกอย่างเดียวใครทำคนนั้นก็ได้ แล้วอยู่ที่นี่คุณบอกได้เลยว่า รายได้เดือนหนึ่ง 4-5 หมื่นนี่ถือเป็นเรื่อง สบายๆจริงๆไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไป อะไรเขาเรียกอะไรไปรักษายอดไม่ต้องไปคิดว่า ซื้อมาแล้วจะได้กี่ PV เอาไปใส่ข้างซ้ายข้างขวาอุ้ยแก่ๆอย่างนี้คิดไม่เป็นหรอกค่ะ นะคะดิฉันขอฝากก่อนที่ดิฉันจะลงไปจากที่นี่นะคะ ทุกท่านมาที่นี่แล้วนะคะ อย่ากลับไปมือเปล่าหลังจากที่ท่านประธานขึ้นมาพูดเนี่ยดิฉันขอเถอะค่ะขอให้ลงมือทำและปฏิบัติเลยนะคะท่านมากับผู้แนะนำคนไหนลงไปมีใบสมัครอยู่ด้านล่างนะคะ เขียนเลยซื้อเลยลองเอาไปตั้งดูคุณจะปิดประตูขาดทุนคุณเชื่อดิฉันและคนที่จะขึ้นมาพูดต่อจากดิฉันขึ้นไปต่อจากดิฉันเนี่ยนะคะ ถ้าคุณได้ฟัง คุณซื้อแน่นอนแล้วคุณทำธุรกิจแฟรนไชส์นี้แน่นอนนะคะดิฉันขอฝากว่ามาแล้วอย่ากลับไปมือเปล่าเริ่มทำกันวันนี้แล้วคุณก็จะมีวันข้างหน้าเหมือนอย่างที่ดิฉันเป็นกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ